สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ Ketto รหัส A สามศูนย์หกสาม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินมะปรางนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านเนินมะปรางนะครับ โรงเรียนบ้านเนินมะปรางตั้งอยู่ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง โดยโรงเรียนบ้านเนินมะปรางนะครับ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ มีบุคลากรนะครับ ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คนนะครับ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในการนี้นะครับ แนวคิดในการใช้ ASEAN Competency นะครับ ของโรงเรียนบ้านเนินมะปรางนะครับ คือโรงเรียนบ้านเนินมะปรางคิดว่านะครับ ในการบริหารจัดการนะครับ สมรรถนะหลักนะครับ ก็คือแนวคิดในการคิดเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมนะครับ เพราะการมีกลยุทธ์เป็นทิศทางในการพัฒนานะครับ โรงเรียนให้ในให้ประสบความสำเร็จและไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ โดยอันแรกนะครับ การปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ของสถานศึกษานะครับ การที่จะได้ยุทธศาสตร์มาเราจะต้องมีการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องประเมินส่วนที่เราเคยทำมานะครับ เพื่อกำหนดเป็นแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อให้ให้โรงเรียนบรรลุตามกลยุทธ์ที่เราตั้งไว้นะครับ โดยการร่วมกันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนนะครับ ในการกำหนดนะครับ ยุทธศาสตร์ของโรงเรียนนะครับ อันที่สองนะครับ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะครับ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนั้น เนื่องจากว่าเราก็ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนของปีที่แล้วในการทำนะครับ เกิดขึ้นก่อน เพื่อในการกำหนดในการตัดสินใจนะครับ โดยมีการตรวจสอบข้อมูล ประเมินผลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วว่าเราสามารถทำได้แค่ไหน และกำหนดเกิดขึ้นมาว่าเราสามารถทำได้หรือไม่ โดยข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านบุคลากรนะครับ ข้อมูลด้านการจัดการ ข้อมูลด้านทรัพย์สินต่างๆนะครับ หรือแม้แต่อุปกรณ์นะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าเราสามารถกำหนดแนวทางได้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ อันที่สามนะครับการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม การเปลี่ยนแปลงเมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะมีผลกระทบนะครับดังนั้นเราต้องมีการประชุม ทำความเข้าใจและกำหนด ฟันเฟืองเพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ของเราได้นั่นคือนวัตกรรมโดยเรากำหนดนวัตกรรมก็คือ มะปรางเปลี่ยนสีเพื่อให้เป็นทิศทางในการกำหนด นะครับว่าเราจะสามารถทำให้เกิดการบริหารกลยุทธ์ได้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในการนี้ โรงเรียนบ้านนาเปิงโรงเรียนบ้านเนินมะปรางหวังว่าการนำ ASEAN Competency หรือสมรรถนะของอาเซียนมาใช้ในการบริหารจัดการนั้นน่าจะเป็นส่วนขับเคลื่อน ให้โรงเรียนบ้านเนินมะปรางประสบความสำเร็จในการ จัดการเรียนการสอนโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ซี เอส เอ็ม ที ของสสวทในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ